ຈະເລີນສຸກ ຈະເລີນพรออกตนญาติโยมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้กะมาพบกับยาคูบ่างคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิมาให้เบิ่งในการที่ว่าเริ่มมีการก่อสร้างอยู่ทางวัดป่าเฮาเนาะ สามเณรจร มื้อนี้กะทางสามเณรจรก็ได้มาเป็นผู้ถือโทรศัพท์เพิ่นเนาะ พ่อแม่ออกนี่แหละ ก็เลยยาคูก็เลยสิมาให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ แต่ว่าสิบอกไว้ก่อนว่า หินกับทรายแม่นได้เซ็นเข้ามาก่อนนะ ยังบ่ทันได้จ่าย ก็ถืออยู่หินทรายก็แนวละครึ่ง ก็ตกอยู่ 1,800,000 อันนี้เป็นอะไรกับพี่เนาะ สิพาย่างมาเบิ่งอยู่ทางอันบ่อนที่เพิ่นกำลังก่อสร้างนี่แหละ นี่ ตัวนี้แม่นเพิ่นเฮ็ด 7 เมตร 50 คูณ 7 เมตร 50 เนาะ ก็สิมีทางกลางก็ย่างไปได้ ข้างเบื้องนี้ก็เฮาห้องน้ำได้ มีห้องอาบพร้อม ข้างนี้ก็เฮาห้องน้ำได้ ทางข้างพุ้นก็มีห้องอาบพร้อม ตามแผนเพิ่นเว้าเนาะ คันเพิ่นมีเปลี่ยนแผนนะ พ่อแม่ออก ก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหล็กอันนี้ก็เพิ่นได้เฮ็ดเหล็กป้อเนาะ ก็สิประมาณระยะห่างก็ 10 เซน 10 เซนนี่แหละ เห็นบ่เจ้าจอน เหล็กเปาะนี่นะ เห็นแล้วเนาะ ก็นี่ย่างมาเบิ่งทางนี้เนาะ บัดนี้ ทางนี้ก็สิเป็นอันน่ะ บ่อนคุ้ม พ่อแม่ออก คุ้มที่ว่า มีห้องน้ำก็ต้องมีคุ้มมันเนาะ ก็เพิ่นสิเฮ็ดทางด้านนี้เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นสิขุดอยู่พุ้นแล้วก็เฮ็ดป่องระบายออกไปพุ้นนะ น้ำเป็นน้ำเซแม่นเพิ่น แล้วเพิ่นสิเอาไปทางป่า ตอนนี้ก็ขุดคุ้มนี่ก็จะเฮ็ดเป็นเสาอันนั้นมันเนาะ เพิ่นเอิ้นเสาเพิ่นเด้อ ถ้าบ้านเฮาเอิ้นก็สิเป็นอันน่ะ ตอหม้อแม่นเพิ่นนี่แหละเนาะ เพิ่นพังลงแล้วก็สิเทาะปูนไว้ พ่อแม่ออก เอา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งทางนี้อีกบัดนี้ ทางนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ เพิ่นก็ได้ขุดเสานี่ก็รวมทั้งหมดก็มีอยู่แปดเสา แปดเสาเนาะ แต่ว่าได้เสิร์ฟเป็นเสาเหล็ก ก็สิขึ้นภาพบรรยากาศให้เบิ่งทางด้านเทิงนี้เนาะ เป็นเสาเหล็ก แล้วก็สิพาย่างไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นก็มัดเปาะมัดเพิ่นแล้วเลยเด้ พ่อแม่ออก ก็ยังอยู่ข้างหนึ่งยังบ่ทันแล้วเนาะ ข้างหนึ่งยังมีแล้ว ได้แล้วสามข้าง ก็มาเบิ่งนำกันเนาะ ยาคูก็อยากให้พ่อแม่ออกได้เห็นได้ชมนำกัน แล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน พ่อแม่ออก อันนี้ก็ถือว่าการสร้างสาอยู่ทางวัดเฮาก็เริ่มแล้ว พ่อแม่ออก เริ่มมีการก่อสร้างขึ้นมาแล้ว ก็เพื่อว่าฮองรับออกตนญาติโยมมาแหละ อยู่ทางวัดเฮายังไม่มีห้องน้ำที่ว่าไว้ต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือออกตนญาติโยมที่มาวัดเฮานี่เนาะ แล้วก็ฮองรับว่าเพิ่นเฮาห้องน้ำอยู่นี่ เฮาเป็นหลักเป็นฐานน่ะนะ บ่อนที่เฮาไป ຫ້ອງນ້ຳວ່າຊັ້ນເສ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີ ກໍເລີຍບອກບຸນບອກກຸສົນອອກຕົນຍາດໂຍມທີ່ເຫັນຄລິບນີ້ ກໍຈະພາເລີນຜ່ານໄປເນາະ ກໍເບິ່ງຄລິບນີ້ໃຫ້ຈົບ ແລ້ວກໍໂຮມບຸນໂຮມກຸສົນນຳກັນ. ກໍຍັງມີຫຼາຍຢ່າງເດ້ ພໍ່ແມ່ອອກ ເຮັດຫ້ອງນ້ຳນີ້ກໍທັງຫົວຊັກໂຄກ ທັງທໍ່ແປັບ ທັງທໍ່ PVC ທໍ່ລອຍ ທໍ່ເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ມັນກໍຊິມີຂໍ້ງໍຂໍ້ຕໍ່ ເປັນກັອກນ້ຳ ເປັນເພີເລີ ຫຼາຍຢ່າງເນາະ ກໍໂຮມນຳກັນອອກຕົນຍາດໂຍມ ເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າມູນລະສັດທາ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ທຸກຄົນທຸກທ່ານກໍໄດ້ ໂຮມບຸນໂຮມກຸສົນນຳຊາວບ້ານຕາແຫຼວຄຸ້ມເກົ່າເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເຫຼັກຂອງແມ່ອອກ ອັນນີ້ 100 ຄູນ 100 100 ໜ້າຈະເປັນ 100 ມິນເນາະ 100 ມິນຄູນ 100 ມິນ. ກະເສົານີ້ກະຈະເປັນເສົາເຫຼັ້ມເນາະ ນີ້ເສົາເຫຼັ້ມ ເພິ່ນໄປແກ່ເອົາຢູ່ຫຼັກ 35. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເດີນທາງມາຊື້ເຫຼັກເສົາຢູ່ທີ່ຫຼັກ 35 ແວ່ເຮົາຊື້ນ້ຳມັນກັນເນາະ. ຕອນນີ້ຊື້ນ້ຳມັນ ຊື້ນ້ຳມັນນັ້ນ 200,000 ກີບ. ລິດລະ 19,840. ເຫຼັກເຫຼັ້ມນີ້ບໍ່? ເຫຼັກຕົວເຫຼັ້ມນີ້ນະ.
168,000 468,000.
ເຊັດນີ້ນະ.
ມັນກະສີໜາບາງຕ່າງກັນນະ.
10 10.
523,000.
500,000 ບໍ່? ສີ່ອັນກະ 2 ລ້ານເນາະ. 2 ລ້ານປາຍນີ້ 23. ໜັກແມ່ນບໍ່? ມັນກະໜາຕ່າງກັນບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນຢາກໄດ້ຕົວນີ້. ອັນນີ້ໄປສົ່ງຢູ່ໄລ່ຕ່າງຫາກນີ້ນະ ເລືອກຕະແຫຼວເກາະ. ຮະ? ຖາມເບິ່ງດູນະ.
ทำบ่
อันนี้ให้เพิ่นไปถามค่าส่งไว้เนาะว่า
รถไฟมันหนักเกินเนาะ
รถ มันหนัก
บ่ได้ธรรมดา
4 เมตรบ่พ่อใหญ่
6 เมตร
ความยาว4เมตรบ่
6
6เมตรความยาว6เมตร น่าจะแก้เสื้อไม่ได้เนาะรถเพราะว่ามันก็สิลื่นออกมาได้เนาะ เพิ่นว่านั่นแหละ
รอดรถมา รถเผา
เพิ่นไปส่งอะโทรศัพท์
แต่ว่าคันวันไหลวัง2เซนนี่
ประมาณจักเซน
4เซน มัน2เซนนี่บ่ย่านดอกแวะเมื่อแล้วนะ
สุดพยายาม ใด
ยามมันขาดคันรถใดได้
นะ
มื้อนั้นยาคูก็ไปเนาะไปแต่ว่าเปิดคาไปงานบ้านทงกว้างแน่ก็เลย ยาคูกับพาวจะไปบ้านทงกว้างก็เลยเพิ่นกลับมาส่ง หลังจากนั้นก็เฮ้อพ่อใหญ่น่ะไปเอากับพ่อออกสร้างอยู่ในบ้านนี่แหละลงไปเอาเล็กอันนี้พอแก้เซลวิโก้ไม่ได้ นะ เพราะว่า ยืมรถพ่อออกไปก็ได้เสื้อน้ำมันนะเพิ่น ก็มีรายจ่ายดอกพ่อไม่ออก4เส้นนี่ตกอยู่อันนะ เส้นหนึ่ง500,000กับ 23,000 กีบรวมทั้งหมดก็ตกอยู่2,000,000กับ92,000 กีบยังมีปลายมันนี่เนาะซื้ออยู่หลัก35อันนี้แต่ว่าราคามันสิปกติบ่ก็ยังมีฮู้เนาะ นี่แหละก็เลยยาคูก็เลยมา แพร่พายใหญ่กว้างทางของตนญาติโยมกับแม่เนาะเพื่อว่าเฮอเป็น เจ้าภาพเจ้ามูลสถานนำเดียวพอแม่การเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ได้เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะตัวนี้ก็ได้เนาะ ได้เป็นบุญเลยก็สิมาเว้าสู่ผังอีกเทื่อหนึ่งหรือว่าสิเฮ็ดญาทานเพิ่นเว้าสู่ผังพอแม่ออกการเฮ็ดห้องน้ำมีพระอานิสงส์แบบเหลือแน่การสร้างวิทย์สร้างฐานไว้ในวัดพุทธศาสนา มีความหมายเนี่ยเหลือแน่ เพิ่นก็สิมีเว้าสู่ผังของตัวนี้โยมเนาะเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปตัวนะ ตัวนี้ก็ มาเว้าเรื่องเสาก็แล้วแล้วเนาะของตัวนี้โยมก็มาเบิ่งเรื่องป้ออีบัดนี้เนาะ ป้อนี่ก็สิมาอีกได้บ่ เจ้ามาเบิ่งดู เพื่อเจ้าคอมไปซื้อแหนมาเฮ้อเนาะก็สิไปเอาแหนปล่อยไว้เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงแหนเขาเอิ้นนะ เห็นพอออกเพิ่นปล่อยไว้แล้วเพิ่นเอาเฮ้อเป็ดเฮ้อไก่กิน อันนี้จะเป็น เหล็กป้อที่เพิ่นมัดนั่นแหละก็ถือว่า มัดนี่ก็ อย่างตัวนี้แหละ ก็สิเอาเงินออกไปซื้อเหล็กโลดเฮ้อเพิ่น เนาะก็เหล็กนี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าเหล็ก10อันนี้เนาะ หมุนๆมาดู พอดีเท่าเลยนี่
มาปันให้
มันเธอไม่ได้เอาเงินนะ เอาเท่าเลยนะ 20,000เลย ນີ້ມາເບິ່ງພໍ່ແມ່ອອກ ມາເບິ່ງແหນນີ້ เขาเอิ้นว่าแหนแดงบ่คอม
ธนาคารเราว่าแน่เคี้ยวอะไร
แหนเขียวไม่แม่นแหนแดงเด้อ เห็นบ่ ฮุบเข้าไปอันปล่อยไว้เสื้ออยู่บนอ่างเข้านี่เด้อ เพื่อมันเกิดอยู่หั่นนี่ ก็สิประมาณนี้ออกตัวนั้นโยมเนาะ นี่ก่อน ตอนนี้ก็สิได้ผ่าย่างไปเบิ่งทางหินพอมาออกเนาะ อันน่ะสายก็เห็นแล้ว หินยังไม่เห็นเนาะปอกก็เห็นแล้ว ก็ยังปูนนี่นะของตัวนั้นโยมเนาะ ไม่ว่าทุกอย่างนี่เราก็สิได้ไปเซ็นเพิ่นมาก่อนเนาะ หรือว่าไปเอาเครื่องเพิ่นมาก่อน หลังจากนั้นถ้ามีศรัทธาแม่นเพิ่นแล้วเราจึงเอาไปจ่ายเพิ่นเนาะ เพราะเราไม่ได้มีทุนก่อนนะพอไม่ออก ก็มีทุนแต่ราคา 3 ล้านก็ยังเหลือเงินอยู่ 400,000 กีบเนาะ ก็สิเอาออกไปจ่ายซื้อเป็นตะปูเป็นเพื่อไว้ต่ออันนี้แหละ ก็สิเป็นเหล็กโลดแม่นเพื่อก็สิได้เอาออกไปนะ ซื้อเล็กๆน้อยๆเราก็สิได้เอาออกไปคือเดียวเนาะ อันนี้จะเป็นหินนี่นะ หินก็เครื่องหนึ่งเด้นี่ ดินทรายก็เครื่องหนึ่ง เครื่องรถอันน่ะ 6 ล้อเนาะ จักสีจักโตนจักอันนั้นแหละมันจะครูก็มีเฮาเจอไปเลยดอกตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นว่าขี้หิน จักสิพอจักเพิ่กับเบิ่งไปนำกันอีกก่อนเนาะ แต่นี่ยังหินกับทรายแนวละครึ่งนี่ก็ตกอยู่ 1,800,000 ถ้าแบบหินลวดมาเลยนี่ก็ตกอยู่ 2,200,000 เนาะ ตามได้เว้าได้ยินเพิ่นเว้าโอ้ลมกันมื้อนั้นหั้นนะ ยาครูก็เลยมาเว้าสู่ตัวนั้นโยมพัง กับการสร้างสาแม่นเพิ่นนี่ก็เริ่มมีการสร้างสาก็มีหลายอย่างพ่อแม่ออกเอ้ย ยาครูก็นี่แหละอาศัยพ่อแม่ออกที่รับชมเบิ่งคลิปทำอิฐก็คิดว่าสิมีปัจจัยทางด้าน YouTube เข้ามาซอย แต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าหลายของตัวโยมเนาะ ก็ถือว่าแก้ไขมีได้ตัวนี้เนาะ เรื่อง YouTube ของยาคูก็คือแก้ไขไม่ได้ AdSense มันซ้ำก็ได้ซื้อ AdSense ก็ 4 ล้านกีบ แต่ยาคูไม่มีเงินฮอดขนาดนั้นเนาะ ยาคูก็เลยปะไว้ แล้วก็สิได้เอาคลิปลงเพื่อเบิ่งซื่อๆ แต่ไม่ได้มีรายได้เพื่อเลยเอาตัวนั้นไว้ มีแต่ว่าวางแผนไว้ว่าสิให้เพิ่นสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาเมื่ออีกช่องหนึง เพื่อว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะให้มีรายได้เพื่อว่าจะเอามาซอยสร้างนำเพิ่นก็ถ้าเรามีปัจจัยซอยมันก็จำเป็นนะเรื่องเงินนี่ก็ได้ เพราะว่าเราสิได้ซื้อปูนซื้อเหล็กแม่นเพื่อได้ออกตัวนั้นนมเนาะ ก็สิมีปัจจัยด้านนี้ แต่นี่ผัดว่าแนมหามีเห็นเลยเนาะ เพราะว่า ມັນໄດ້ຜິດພາດດ້ວຍໂຕຍາຄູເອງເນາະ ຍາຄູກໍດຽວຮູ້ແລ້ວກໍລອງເບິ່ງ ເຮັດແລ້ວມັນກໍມີทื่อเนาะ มานี่แหละ พี่เอามาห่มพี่จุจอนแล้วก็เลยว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าร้ายออกตอนนั้นเนาะไหม ก็คือว่าอะไรเนาะ แต่ย่ามันความผิดพลาดก็สอนให้เราเป็นครู คือกันกับออกตนญาติโยมมาเลยเนาะ ที่ได้เบิ่งคลิปนี้ยาคูก็ฝากแหน่เด้อ ถ้าว่าลูกหลานนะเพิ่นเลยที่จะเฮ็ดอยู่ทอ YouTube เพิ่นเลยก็เฮ้อเพิ่นผู้ที่เฮ็ดแล้วหั้นนะ เฮ้อเพิ่นเฮ็ดเฮ้อเส มีต้องไปเฮ็ดเอง หลังจากนั้นเราก็มีแต่ปล่อยคลิปปล่อยคลิปลงไปซื่อเนาะ เงินมันสิเฮาเอง มีต้องเฮ็ดคือยาคูเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบทเรียนของยาคูแล้วก็มาบอกออกตัวญาติโยมเนาะ แต่ถ้าโยมพ่อโยมแม่ที่รับชมคลิปนี้ก็น่าจะมีบทเรียนหลายกว่าทางด้านการสร้างครอบครัวแม่นเพื่อต่างๆเนาะ ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้าเรามีฮู้เราก็ถามผู้ฮู้เนาะ พ่อแม่ออก ยาคูก็ถามเพิ่นแล้วมาลองเฮ็ด เฮ็ดแล้วผิดพลาด <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ นี่แหละ เอ้า ยาคูก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ถ้ายาคูว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยออกตัวนั้นโยมไว้ ณ ที่นี้คลิปนี้เนาะ ถ้าว่าเว้ามีจบมีงาม ผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัย พ่อแม่ออกกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยาคูเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ ผมเป็นเจ้าภาพเจ้ามูลสถานนำกัน หรือว่ากดแชร์คลิปออกไปให้ลูกให้หลาน ให้พี่ให้น้องได้เห็นได้สมลงกัน เอาท้ายสุดนี้ยาคูก็ขออ้างอิงเอาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ปกป้องคุ้มครององค์ตนญาติโยม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่นี้ขอให้ดลบันดาลให้องค์ตนญาติโยมมีแต่ความสุขกายสบายเจอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกตนทุกคนโดยเทอญ สาธุ.